สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หวยลาวพัฒนาของเรา วันนี้วันที่สิบสองนะครับพี่น้องป้องปายเนาะ จะมีสูตรมา แนะนำให้ใหม่นะครับมีสูตร สองสูตรใหม่เรื่อยๆนะครับสูตรใหม่เข้ามานะครับสูตรนี้จะ ดำเนินมาประมาณ หกงวดเจ็ดงวดนะครับหกงวดนะ อ่ะหกงวดเนาะพี่น้องป้องปาย แนวทางหวยลาวชุดสองตัวบนนะครับ นะ งวดที่หกงวดที่เจ็ดเนาะวันที่สิบสองวันนี้เรามาดูกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตร แนวทางหวยลาวเลขเด่นชุดสองตัวบนนะครับพี่น้องป้องปาย เนาะ ตัวเลขอาจจะมีหลุดมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องป้องปายนะ ไม่มีใครบอกได้ว่าเลขตัวนี้ จะมาหรือ จะเข้า พี่น้องป้องปาย เนาะ ไม่มีใครบอกได้นะครับนะและไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ว่า เลข ชุดนี้จะออกวันนี้เนาะ พี่น้องป้องปายนะก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับนะ โยวันชัยจะมา เอาสูตร ใหม่ๆมาให้นะครับคำนวณใหม่ไปเรื่อยๆนะ เอาสูตรนี้จะเป็นสูตรสองชุดสองตัวบน นะพี่น้องป้องปาย ผมจะจับคู่ให้เลยวันนี้วันที่สิบสองแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะมา ดูกันนะครับ หลักสิบบนนะครับหลักสิบบวกกันสองครั้งครับ เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดมาบวกให้เจ็ด ได้สี่ได้สิบสี่นะครับได้สี่เอาเอาเลขสี่มาเลยนะครับ ได้สี่ บวกเพิ่มนะครับ ได้ห้าบวกเพิ่มไป ได้หกนะ พี่น้องป้องไปทีนี้เราเอาเลขห้าออกมาเลยนะครับเอาห้ามาตั้งเลย เนาะ ห้า สูตรสองเอาเลขห้าเลขหก แล้วก็เลขเจ็ดเนาะ เลขที่ออกก็คือ หกหกสี่ หกหกสี่ นะแต่ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะสูตรนี้นะ นะสูตรอาจจะไม่ไม่ไม่ยุ่งเหยิงเท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ไม่เล้าใจเท่าไหร่นะแต่มันก็เข้านะพี่น้องป้องปาย เนาะ แต่มันก็เข้ามาประมาณหกงวดแล้ว นะงวดที่เจ็ดจะเป็นอย่างไร เรามาตามกันต่อเลยนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับเอาสองมาตั้งเลยนะครับสอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับเอาสองมาตั้งเนาะ เอาสองมาตั้งเลย นะครับ ทีนี้เอาเลขสี่ออกมาสี่ ห้า หกนะครับ เลขสี่ สี่ห้า สี่หก สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เนาะ มาเข้าที่ เลขสี่นะมาเข้าที่หลัก หลักพันนะครับ หลักพัน แล้วก็หลักหน่วย มีหน่วยนะครับได้หน่วยคือก็คือเลขห้าเนาะ อ่ะศูนย์บวกศูนย์นะครับ งวดถัดไป ศูนย์บวกศูนย์ ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง ทีนี้เอาเลขห้าออกมาเลยนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับ หก หก สี่มันจะเข้าไปที่เลขเด่นนะครับเลขเด่น สี่กับห้านะ จะเข้าไปที่เลขเด่นนะ อ่ะเลขที่ออกก็คือ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ นะ อ่ะงวดถัดไปนะครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ห้าบวกห้ามาได้ศูนย์ครับได้เลขศูนย์ บวกเพิ่มครับได้หนึ่ง บวกเพิ่มได้สอง ศูนย์เอาศูนย์ออกมานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขที่ออกก็คือ สี่ศูนย์สองนะ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สองนะครับ เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับเข้าไปที่ สองตัวบนนะครับเลขศูนย์เลขสอง มา งวดที่จะถึงนะครับ นี่ไม่ใช่งวด ถัดไปนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ ได้เลขหนึ่ง ได้เลขสอง เอาสองออกมาเลยนะครับ สอง สาม สี่ อ่ะเลขที่ออกก็คือสี่สามหนึ่ง สี่ สาม สี่สามหนึ่งนะครับ สี่สามหนึ่งอ่ะงวดวันนี้วันที่สิบสองนะครับจะมีตัวไหนบ้างนะครับดูกันนะครับ สามบวกสามนะครับเอาหลักสิบ บนนะครับมาบวกกันสองครั้งนะครับ สามบวกสามได้เลขหกนะครับ ได้เลขหก ได้เจ็ด ได้แปดนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้ จะได้เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเนาะ มา สองตัวบนนะจะเข้าหรือจะหลุดดูกันนะครับวันที่สิบสองวันนี้นะครับพี่น้องปองปาย เนาะ เอาเลขหนึ่งออกมาเลยครับ เลขหนึ่งมาตั้งเลยหนึ่ง สอง สามนะครับ มา ผมจะมาจับคู่ให้เลยนะครับวันนี้เนาะได้หนึ่งสองสามสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเนาะจะเด่นไปที่ มาผมจะจัดเลขเด่นให้นะ วันวันนี้นะครับพี่น้องปองปาย เลขเด่นของเรา นะ ดูกันแล้วกัน ดูเอาพี่น้องปองปายเอ้ย วันที่สิบสองนะครับชุดสองตัวบนนะครับ ชุดสองตัวบนหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเนาะ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม วันที่สิบสองนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ จับคู่ให้เลย หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม นะ จะมีตัวไหนบ้างมาเรามาดูกันเลยนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ มา เก้าชุดนะ มีเก้าชุดนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะครับมา ผมจะเน้นให้เลย อืม มี หกชุดเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเก้าชุดนะครับพี่น้องปองปาย มาผมจะ จัดเลขเด่นให้นะ จัดเลขเด่นให้เลย เลขเด่น หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด แล้วก็สามหก สามหก รอง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสอง หกสอง เจ็ดสอง หกสาม ชุดรองนะครับ ชุดรอง ชุดรอง เจ็ดกับแปดนะครับวิ่งรูด มา ดูกันครับ เจ็ดกับแปด อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับพี่น้องป้องปาย นะ โอเคนะครับขอบคุณครับ